บิดมาโหมด MDI P1 M6 กด E-Box กด Input กด Cycle Start ปรับไปโหมด Handle ปรับมาที่ Z แตะกับขอบชิ้นงานให้นิ่ง แล้วเยื้องศูนย์เล็กน้อย บิดมาโหมด MDI กด Position เข้า Relative กด X 0 กด Origin กด All Axis แล้วนำไปแตะชิ้นงานอีกข้าง แตะให้มันเยื้องนะครับ นำค่าที่ได้หาร 2 นะครับ ของผมได้ 53.9.95 นะครับ ยกขึ้น เป็น 53.95 กดหาคำว่า Work กด X 0 กด Measure ทำเหมือนกันเลยนะครับ ให้มันเลี้ยวเล็กน้อยนะครับ กด Y 0 Origin นำค่าที่ได้มาหารสอง นี่คือค่า y ที่ผมได้นะครับ กดมาที่ Work เลื่อนลงมาหา y นี่คือค่า y ที่ผมได้นะครับ กดมา
ค่ะ เราจะใช้ดอกแปดในการเซต Z นะคะ